สวัสดีครับนะครับ สวัสดีครับ นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกคนเนาะ ที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะ วันนี้ก็ทางด้านเจ้าภาพนะพี่น้องเนาะ ที่ได้ออกมาพูดในความน้อยอกน้อยใจอะไรบางอย่างเนาะ ที่มีคุณน้าออกมาพูดนะครับ พี่น้องที่เป็นน้องในไส้นะ พี่น้อง FC น้องในไส้ หรือน้องถีบหัวยันตีนกันออกมานี่แหละ ไปออกมาจากรูเดียวกัน พูดง่ายๆนะพี่น้องเนาะ ออกมาจากหีแม่เดียวกันนี่แหละ เอาตรงๆนะพี่น้องได้เนาะ พ่อกับแม่เซิงกันแบบนี้นะพี่น้อง ก็ได้มีลูกใช่ไหม มีลูกคนนะครับ พี่น้อง ถีบหัวยันตีนกันออกมานะ แล้วก็มีคุณน้าเนาะ ออกมาพูด <coughs> วันแรกก็ออกมาทวงสิ่งทวงของนะพี่น้อง FC ว่าของเขาที่ไปให้นี่มันราคาเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ FC เนาะ นะครับ แล้วเมื่อคืนนี้ก็มีการเอาคลิปเสียงที่คุยกับคุณยาย เห็นไหม ที่คุยกับคุณยายก็มีการร้องห่มร้องไห้นะครับ FC เท่าที่เราฟังมันก็ไม่สาระอะไรหรอกนะพี่น้อง ไม่มีสาระอะไรที่อะไรหรอกนะครับ พี่น้อง FC เนาะ เนี่ยก็มีการตัดตรงตัดต่อมานะครับ FC ถ้าแน่จริงเปิดเต็มเลย ฉบับเต็มเลยนะครับ ใช่ไหม ประชาชนจะได้รู้ ประชาชนจะได้เห็นนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวนี้มันเป็นยังไงนะครับ FC แม่นบอ มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงเป็นแบบนี้ สำหรับปกติส่วนตัวของผมนะ ผมคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดา ถือว่าเป็นประเพณีเขาครับผม ถ้า FC ยังไม่รู้ยังไม่อะไร ก็เป็นเรื่องแปลกนะครับของ FC นะ สำหรับตัวกับผมเองนะครับ ผมว่าเป็นเรื่องปกติ ถือว่าเป็นประเพณีเขานะครับ ที่สืบต่อกันมานะครับ พี่น้อง FC นะ หรือเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะ แต่ส่วนตัวผมไม่ได้อะไรหรอกนะครับ FC <coughs> วันนี้เจ้าภาพก็มีการไลฟ์สดนะพี่น้องเนาะ น้อยอกน้อยใจว่าทำไมเราถึงอยู่ในกับครอบครัวแบบนี้ ทำไมเราเกิดมาในครอบครัวแบบนี้ ทำนองนี้ ทำไมครอบครัวถึงทำกับเราแบบนี้ ใช่ไหม ออกมาน้อยอกน้อยใจเหมือนกับร้องไห้นั่นแหละนะครับ ครอบครัวออกมาอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ FC เนาะ น้องก็ออกมาด่าแบบนี้ ผมพูดเลย ไหล คุณน้า ฟังกูนะคุณน้านะ เออ นะ ฟังนะ กูบอกได้เลย มันไม่เหมือนพ่อพระเอกแม่นางเอกนะ มึงด่าเขามา 3 ปี เพราะอะไรเขาถึงไม่สนใจมึง ทำไมเขาถึงไม่สนใจมึง เขายังนับถือตากับยายอยู่นะ ทั้งพี่เขยมึง พ่อพระเอกแม่นางเอก สิ่งที่มึงพูดนะ เห็นไหม มึงยำเขา เขาจัดการมึงเลยนะ เออ มันต่างกันนะ มันเป็นยังไงให้มึงคิดดู มึงไตร่ตรองดูนะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมึงรู้อยู่แล้วว่าเป็นยังไงนะ สิ่งที่มึงออกมาพูดให้พ่อพระเอกแม่นางเอกนะ เออ นี่แหละนะ เปรียบเทียบกันได้เลยนะครับ พี่น้อง FC นะ เออ นะครับ อันนั้นเขาไม่ได้สนใจกับมันหรอกพี่น้อง FC แต่อันนี้เขาไม่ได้สนนะพี่น้อง FC นะ พี่น้องบ่สนนะครับ กูเอาอย่างเดียวนะ กูจัดเต็มคาราเบลนะ เออ จัดเต็มคาราเบลครับ นี่แหละครับ ดูเอานะครับ ดูเอาครับพี่น้องเนาะ กูบอกได้เลย มันไม่เหมือนพ่อพระเอกแม่นางเอกนะ เออ กูจะบอกมึงให้ไว้นี่แหละนะ เขาดีกับมึงขนาดไหน เขาไม่เคยคิดจะฟ้องจะร้องมึง มึงด่าเขามาเยอะแยะมากมาย เออ ไปใส่ร้ายป้ายสีเขาต่างๆ นานานะ เออ นี่แหละ พี่คนโตก็เปรียบเสมือนแม่คนที่สองของมึง มึงเห็นแล้วหรือยัง ว่าเป็นยังไง มึงด่าเขามายิ่งเยอะ มึงด่าเขามายิ่งเยอะ หลานมึง มึงก็ยังไม่เว้นเลยหลาย โอ้ ตายนะครับเนาะ เด็กๆ ทั้งสองคน มึงออกมาพูดว่าเด็กรู้เห็นเป็นใจ กับการกระทำของพ่อหรืออะไร มึงออกมาพูดทั่วทีปทั่วแดน ให้สังคมนี่เข้าใจผิดต่างๆ นานานะ มึงอย่าทำคอนเทนต์แบบนี้เลย กูบอกเลยนะ พอหยุดหยุดได้นะ มึงมีอะไรติดหลังมึงไว้นะ ตอนนี้นะ คนหัวโปกก็จะเล่นงานมึงนะ เออ กูบอกมึงไว้ให้นะ เออ กูบอกมึงไว้ให้เลยนะ เออ นะ กูบอกมึงไว้เลยนะ ว้าย มันไผดิส่งตีนน้อยๆ นี่ให้กูนี่นะ อีห่าตำมึงนี่ อีสันดานหมานี่ กูออกมาพูดดีๆ แล้วนะนี่ มึงเป็นเหี้ยอะไรของมึงนี่ โอ้ อยู่ดีไม่ว่าดีเนาะ กูก็เอามาพูด ออกมาอธิบาย หมาสี่แม่มึงเอ้ย สันดานหมานี่แหม ให้ FC ดูเอานะครับ ส่วนตัวผมนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ เป็นเรื่องปกตินะ นี่แหละ เปรียบเทียบดู กูพูดให้มึงคิดนะ เป็นยังไง มึงพูดให้พ่อพระเอกแม่นางเอก เขาไม่คิดจะทำอะไรแบบนี้กับมึงหรอกนะ เขายังนับถือ เขายังถือว่ามึงเป็นน้อง ให้มันพูดไปเถอะ ให้มันมีรายได้ เขาพูดแบบนี้นะ เออ มึงได้ยินกูไหม ให้มันเว้าไปโลด มันบ่มีเงินจ่ายค่างวดรถมัน ให้มันเว้าโลด มันบ่ค้านเว้า เขาว่าแบบนี้ พี่น้องเอฟซี เขาไม่ได้ใส่ใจด้วย เขาไม่ได้สนใจกับมัน แม่นบ่ นะ อันนี้จากปากพี่สาวคนโตมึงกับพี่เขยมึง เขาไม่ได้สนใจมึงเลย มึงเปรียบเทียบเบิ่ง บัดนี้หำนะ เว้าใส่เขาแบบนี้ เอาคลิปเขามาแบบนี้ เอ้ย เขาจะฟ้องหัวมึงล่ะบัดนี้นะ เห็นบ่บาดนี้ คนหัวโปกก็ออกมาพูดใส่มึงอีกนะบาดนี้ ให้หยุดพฤติกรรมแบบนี้เถอะนะคุณน้านะ ว่านะครับ เอฟซี นะ เป็นไดล่ะบาดนี้ พอมันแตกต่างกันนะ เจ้าตัวเขายังพูดเลย พ่อพระเอกกับแม่นางเอกก็อย่าดอก ช่างตั้มเอ้ย ให้มันได้เงินจ่ายค่างวดรถมันซะ มันบ่ขี้คร้านเว้าก็อย่าดอก มันลาวเว้าไปนี่นะ พี่น้องเอฟซี โอ้ ข้อยละอีดูสงสารเขาอะนะ พี่น้องเอฟซีเนาะ ก็อย่าเขาดอก เขาเป็นผู้ใหญ่พอ อันนี้เป็นเอื้อยนะ พี่น้องเอฟซีเนาะ ก็อย่ามันดอก เว้าโลด บ่ขี้คร้านเว้า ลาวว่าซี้นะ บัดพ่อแม่บอก โอ้ย แพงเนาะ เฮ็ดจั่งใดล่ะ พี่น้องเอฟซีเนาะ บัดผู้นี้โอ้ย บ่ได้เด้ครับ พี่น้องเอฟซี ไปต่อยไปซูนเขาได้ตินะ นะ มึงคิดเอาส่ำนี้ล่ะนะ ของนะเขาก็จะคืนให้มึงบัดนี้นะ อย่าเอาเงินไปให้เขาบัดนี้ เท่าใด 40,000 บ่ ทั้งต้นทั้งดอกบัดนี้ เหมือนกับมึงเอาไป <coughs> จำเขาไว้ จำนำเขาไว้ ใช่ไหม ทั้งกล้อง ขากงขากล้อง ทั้งฟงทั้งไฟ มึงออกมาทวงบงคงบุญคุณใช่ไหม เรื่องการเปิดอะไรให้นะ เปิดเพจขายคงขายของ เปิดช่อง เปิดดูแลหลังบงหลังบ้านนะ พี่น้องเอฟซี นะ มันพูดนะ พี่น้องเอฟซีนะ เรื่องเป็นเรื่อง มันเป็นแบบนี้ เรื่องเริ่มต้นเริ่มแรกนะ พี่น้องเอฟซีนะ แต่แรกก็เล่นอันคนหัวโปกก่อนนะครับ เอฟซี 30,000 30,000 30,000 30,000 นี่บ่ยาบ่เซานะครับ เอฟซีนะ นะ แล้วรับเงิน 30,000 แล้ว ทำไมไม่ทำงานอย่างนั้นอย่างนี้ ว่านะครับ เอฟซีเนาะ โอ้โห ตายนะครับ พี่น้องเนาะ นะครับ ไฟเขียวให้ผมแล้ว ไฟเขียวให้ผมแล้ว เจ้าภาพไฟเขียวแล้ว ไฟเขียวแล้ว ไฟเขียวแล้วนะครับ เอฟซีนะ ผมจำเป็นต้องไปแจ้งความนะ ว่านะครับ เอฟซี เดี๋ยวก็จะเรียกยายเข้าไปสอบ ว่านะครับ ถ้าไม่ไปจะมีหมายจับ ว่าตายแล้วนะครับ เอฟซี เหมือนกับทำนองข่มขู่นะ พี่น้องเอฟซีเนาะ ทำนองข่มขู่เขาอะนะ คุณผมจะเรียกให้เอาแผ่นซีดี ออกมา ถ้าไม่ออกมา หรือไม่มี ผมก็จะแจ้งว่าทำลายหลักฐานนะเพิ่นว่านะครับ FC นะ โอ้ยพอฟังนะครับ FC เนาะ โอ้เรื่องมีทุกวันนะครับ เรื่องเล่ามีทุกวันนะครับ FC ตอนเย็นนี่แหละนะครับ อย่าลืมอย่าพลาดอย่าละโอกาสนะ บ้านแตกแน่นอนนะครับ FC เนาะมะลึงทึงทืดแหละครับเนาะ นะครับมะลึงทึงทืดแหละครับนะ ก็ ทางด้าน เจ้าภาพนะครับหรือผู้สูญเสียนี่ก็ทำนองออกมาน้อยอกน้อยใจแหละพี่น้อง FC เนาะทำไมเราต้องมาอยู่ในครอบครัวทำไมเราถึงมาอยู่ในสภาพนี้นะครับ FC เนาะพูดแล้วก็ร้องไห้ไปนะครับ FC เนาะกล้องก็ส่องไปทางด้านหน้าส่องไปถนนนะครับ FC เนาะ นะครับพูดไปอย่างนั้นอย่างนี้นะครับบรรยายไปอย่างนั้นอย่างนี้นะครับพี่น้อง FC นะทำให้คน เห็นอกเห็นใจนะครับพี่น้องว่าตัวเองถูกกระทำว่าตัวเองถูกรังแกโดยครอบครัวของตัวเอง นะครับ พี่น้องเนาะ อันนี้ก็ให้สังคมรู้ แล้วก็ให้สังคมตัดสินเองนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ ผมก็ <laughs> จะจริงกับบ่จริงผมก็บ่จักครับพี่น้อง FC เพิ่นบ่เห็นหน้าครับผม <laughs> ผมก็บ่เห็นหน้านะข้อยก็คือเจ้าล่ะนะจักจริงจักปลอมล่ะครับ FC นะเออนะ ก็ เหมือนทำนองน้อยใจแหละ ทำไมต้องมาเกิดอยู่ในตรงนี้ทำไมถึงมาอยู่ในครอบครัวนี้ ครอบครัวเราทำไมเป็นแบบนี้ ทำไมจึงจงเกลียดจงชังเราขนาดนี้นะครับ พี่น้อง FC ว่านะ เออนะครับ <laughs> โอ้ตายนะครับ FC นะ